หลังจากไม่ได้แต่งหน้าผู้หญิงมานานวันนี้มีหนูลองยา
หลายสิบปี
หนูลองยาฟังดีๆนะแดน
เป็นหลายปีเลยนะแดนเป็น10 ปีได้นะกล้าไหม
จะได้อัด ของอัดโทมี่มันไม่มีชุดสีสันเนี่ยเราก็เลยพูดอะไรไม่ออก
เดี๋ยวก็มาลงตุ้ม cushion มาแล้วต่อไปก็เหลือแต่นี่แล้วแหละเดี๋ยวก็มา
ดูนะผมกำลังระลึกความหลังผมอยู่ครั้งเมื่อเยาว์วัยเมื่อก่อนไปหลอกสาวแบบนี้แหละหลับตาครับหลับตาครับนี่พิมพ์นะครับ
รอให้เขาหลับตา แล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้เหรอ
แล้วเราก็จุ๊บเข้าไป นี่ทำให้น้องผมมีมิติขึ้นผมว่าเล่นๆไปอย่างนี้เนี่ยผมทำไม่เป็นผมลืมหมดแล้ว ผมมันลืมหมดแล้วว่าต้องทำอย่างไร เมื่อกี้แต่งให้ลูกแล้วตอนนี้จะแต่งให้แม่ต่อนะ